จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของ เสาไฟฟ้ากินรีครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีตั้งแต่ราคา 60,000 80,000 เหยียบ130,000 140,000ครับผม
ครับ เออนะ
แล้วก็เป็นบอกว่าเป็นประติมากรรมเป็นการนวัตกรรมใหม่นะฮะ
อืม
ซึ่งสามารถทำได้เพราะว่าเป็นการเชิดชูศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นพื้นถิ่นครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านทางการเองก็บอกว่าเขาก็ทำได้ในราคาสูงกว่าพิเศษประมาณ
อือฮึ
20% แต่ถามว่าแล้วมันเหมาะสมไหมนะครับ
อืมนี่แหละปัจจัยสำคัญเลย
มันเหมาะสมไหมนะครับก็เลยทำให้ มีคำถามตามมาครับแต่ทีนี้ปรากฏว่านะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงบอกว่ามจรนี้เขาได้รางวัลอันดับ1นะอันดับ5จากงานวิจัย
ของเอเชียนะ
ของเอเชียตอนนี้เขามีการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาครับเป็นเรื่องของเสาไฟฟ้าราคาหลักหมื่นแต่ว่าคุณภาพนี่หลักแสนครับ
ครับ นะโอ้โฮตรงข้ามกับโครงการของเขาเลยนะ
นะฮะ ต้นละไม่เกิน 35,000 บาทครับแต่ว่าได้ประโยชน์มากกว่าต้นละ 300,000 ต้นละ 130,000ครับผมนะเราไปดูกันนะฮะ
<chuckles> ต้นละแสนกว่า
บอกว่าดูเสาไฟของมจรแล้วดูเหมือนว่าเสาไฟฟ้ากิเลนีนี้ดูโง่อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะครับ
<chuckles> เนี่ย
เมื่อเจอเสาไฟฟ้าไฮเทคพระจอมเกล้าลาดกระบังครับเป็นระบบ AI อัจฉริยะครับแล้วก็ต้นหนึ่งก็เพียงแค่ไม่เกิน
นั่น
35,000 ด้วย
นั่น
นะฮะ
โอ้โฮ
โดยเมื่อวานนี้ครับจากกรณีที่กระแสของสังคมนี้ตั้งข้อสงสัยถึงการจัดซื้อเสาไฟฟ้าประติมากรรมโดยเฉพาะเสาไฟกินรีครับ <laughs> ขององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เออ ที่ตั้งอยู่กลางป่านะนะ
ใช่ที่รกร้างนะครับเงินเหลือเฟือมากนะครับผมขณะอยู่ที่รกร้างก็ยังไปอุตส่าห์ตั้งให้นะครับแล้วไปบางทีไปตั้งอยู่ในสนามบินที่เขาไม่ต้องการด้วยเขาขอให้รื้อถอนนะครับ <laughs> ขอให้รื้อ
<chuckles> กีดขวาง <chuckles>
และไปสร้างโดยที่ไม่ขออนุญาตเขาด้วยนะครับเงินมันเหลือหลายเพราะว่า
เอ อนะ เออ
ราคาต้นละ 95,000 ครับแล้วก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลายแห่งครับที่จะซื้อเสาไฟประติมากรรมที่ส่อไปในทางทุจริตไม่คุ้มค่า งบประมาณครับ ปรากฏว่ามี Facebook ครับสมยศเกียรติวณิชวิไลครับ
เป็นใครล่ะครับคนนี้
พอเอ่ยชื่อไปทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยครับว่า
เขาเป็นใคร
ไม่ผู้ใดเลยวะนะครับแต่ถ้าเผื่อไปถามคนชาวลาดกระบังเนี่ยโอ้ยเพิ่นเป็นรองศาสตราจารย์ตัวท่าน
อา ครับ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมยศเกียรติวณิชวิไลครับเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังรู้จักระบอตอนนี้ท่าน
อื ม ครับ
สจลนะ
ชัดเจนแล้วว่าอืมลาดกระบัง
ลาดกระบังลาดกระบัง หูแล้วท่าน เพื่อนได้โพสต์ภาพและก็มีข้อความระบุบอกว่าเสาไฟฟ้าไฮเทคอัจฉริยะโดยวิศวะลาดกระบังครับ
อืม
เสาไฟถนนที่ไม่ใช่เพียงแค่เสาไฟถนนแต่สามารถวัดคุณภาพอากาศด้วย
นั่นไง
สามารถวัด PM 2.5 ได้ครับ
โอ้โฮ
สามารถวัดอุณหภูมิได้ครับ
นั่นไง
สามารถวัดความชื้นได้ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ยังสามารถวัดปริมาณของการจราจรแยกประเภทของรถเพื่อเตรียมข้อมูลเข้าสู่เมืองอัจฉริยะด้าน
แน่ อื้อฮือ โอ
AI แล้วเสาต้นหนึ่งราคาไม่เกิน
้
35,000 ด้วยว้าย
โอ๊ยเสากินรีต้นหนึ่ง
เป็นแสน
ตั้งตัวนี้ได้3ต้น <chuckles>
<laughs> ครับผม โดยเสาไฟฟ้าไฮเทคที่ว่านี้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับเราไปดูกันนะฮะว่าคุณสมบัตินี้มีอะไรบ้างนะครับนี่จากทางด้าน
Manager ออนไลน์นะมัน
เมเนเจอร์ออนไลน์แล้วก็เป็นภาพจากทางด้าน
เสนอมา
Facebook ของท่านรองศาสตราจารย์ที่ว่านี้ครับความสูงนะครับ
ครับ
ความสูงนี้6 เมตรทำด้วยวัสดุโลหะหนาไม่ขึ้นสนิมครับออกแบบเสาและก็คำนวณตามหลักวิศวกรรมไม่ใช่ว่าวิศวะเกินนะครับ
อืม <chuckles> วิศวกะไม่เอานะ
อันนี้ไม่ใช่วิศวะเกินด้วยเป็นวิศวกรรมครับ2มีระบบแผงโซลาร์เซลล์ขนาด250 วัตต์และก็แบตเตอรี่ backup 90โอ้ถ้ามันออกเสียงบอกผิดนี่ขอโทษเดิมมาหูอีดีครับ90 AAH ครับจะว่าเป็นโอห์มก็บ่แมนได้มัน AH ครับ
อืม
พร้อมด้วยระบบไฟถนน LED มาตรฐานส่องสว่างนี่ก็คือ 10,000 ลูเมนโอ้
อย่างเนาะวะเนาะ
และยังสามารถขยายได้2เท่าครับคือถ้าเปิดหลอดไฟนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ น่าจะประมาณสัก 2,000 ลูเมนครับอันนี้เป็นหมื่นลูเมนเลยนะครับหลอดไฟนีออนนี่ประมาณ
อืม ครับ แสดงว่าสว่างมาก
2,000 อันนี้สว่างมากครับและยังสามารถขยายได้เป็น2เท่าด้วยหรือมากกว่าการใช้งานของไฟถนนหรือว่ากิจกรรมครับ
อืม
แล้ว3นะครับยังสามารถปรับระบบของการส่องสว่างได้พร้อมกับแบตเตอรี่เพิ่มเติมกรณีที่ฝนตกหรือว่าสภาพอากาศไม่อำนวยครับ4มีระบบของการตรวจจับสภาพอากาศอุณหภูมิความชื้นและก็ปริมาณฝุ่น PM 2.5 ความกดอากาศและยังสามารถเชื่อมต่อกับการตรวจจับอื่นๆอีกตาม option ที่เลือกครับโอ้ 30,000 หาได้นี่
อืม
ข้อ 5 คือสามารถส่งข้อมูลเข้าเซิร์ฟเวอร์ครับพร้อมกับบันทึกประวัติของสภาพอากาศและก็ปริมาณฝุ่นไว้เพื่อเก็บข้อมูลเป็น Big Data ในอนาคตครับและก็ส่งข้อมูลผ่านระบบสื่อสารแบบไร้สายครับโอ้
นั่น
6 สามารถดูผลการตรวจจับสภาพอากาศปริมาณฝุ่นผ่านทางด้านเว็บเบราว์เซอร์ทั้งในมือถือและก็ในระบบทั้ง Android และก็ iOS ครับโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โฮ
7 มีระบบ Smart Camera ครับที่ตรวจเช็คสภาพการจราจรไปยังเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางและก็ใช้ AI ในการประมวลผลปริมาณความหนาแน่นของการจราจรจากกล้องจริงด้วยถ้าเผื่อในต่างประเทศนี้เขาจะมีการตั้งระบบสัญญาณไฟจราจรนะจากความหนาแน่นของปริมาณจราจรก็ใช้กล้องแบบนี้แหละครับเป็นตัวตั้งโปรแกรมครับ
อืม ครับ นะ ครับถ้ารถน้อยรถไม่มีก็
ถ้าเผื่อรถ ใช่เขาก็จะมีการตั้งเร็วช้าโดยอัตโนมัติครับ
มันจะจัดของมันเอง อืมใช่ๆๆ
นะฮะ8ก็คือระบบ AI ที่สามารถแยกประเภทรถที่วิ่งผ่านได้ เพื่อใช้ในการควบคุมหรือวางแผนการจราจรเมืองอัจฉริยะในอนาคตฮะถ้าผมเป็นนายกเทศมนตรีว่าสิสร้างมาจะได้นี่นะครับผม
อา
ลงสมัครบ่เหรอนะครับ
เฮ้ย
มี option ครับ เพื่อต่อเซ็นเซอร์ตรวจจับเพิ่มเติมในอนาคตไม่ว่าจะเป็น Electronic Nose มีอย่างเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
Electronic Nose นี่จมูกอิเล็กทรอนิกส์บ่
<chuckles> อืม
นั่นคือวัดก๊าซพิษครับแล้วก็มลภาวะทางเสียง
อืม
การเกิดน้ำท่วมขังเป็นต้นที่เหลือก็เป็นดอกเป็นใบครับแล้วก็เชื่อมต่อโครงข่ายคือสื่อสารทั้งหมด 10 สุดท้ายครับ ระบบและอุปกรณ์ทั้งหมดครับถูกออกแบบ ใน IP ตามมาตรฐานกันน้ำและก็ฝุ่นในใช้นอกอาคารครับและที่สำคัญคือ ไอที่กล่าวมาทั้งหมด10ข้อนี้ครับราคาไม่เกิน
ประมาณ 150,000 300,000
35,000 ครับผม
<chuckles>
35,000
เออนะ
หากใช้เพียงแค่ระบบไฟบนถนนงบประมาณก็เหลือไม่เกิน 20,000 บาทครับ
น่ะลดลงมาอีก
ลดลงมาอีกครับนี่
อื ม
วิศวะลาดกระบังเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งที่พึ่งของสังคมจะทำก็ทำได้ครับโอ้ย
น่ะ
ราชาเทวาผู้สร้างสื่อเก่าหมื่นหาโอ้คือจะอายนะโอ้ยสื่อมาเก่าหมื่นหาบ่ได้เรื่องได้เล่ายัง
โอ้ย
ไฟ กะติดแน่บ่ติดแน่นะครับ
ไฟก็มันปานนั้นแหละก็ไปติดใส่แหน่
โอ้สุดยอดครับผม
นะ นะครับ
อย่างนี้ได้ประโยชน์จริงครับผม
ก็ถือว่าใช่ๆนะครับ
ได้ประโยชน์จริง มา
ก็น่าภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับมาใช้ทุกวันนี้นะครับประโยชน์มากทีเดียวนะครับไม่ต้องไปต่อฟงต่อไฟอะไรให้เปลืองไฟสายระยงระยายเนี่ยที่นี่มันจัดการเองหมดเลยนะครับ
ผู้ ครับ ครับ
นะ
ทีนี้ไปถึงท่านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราในช่วงของหน้าฝนก็ย้ำกันนะฮะหน้าฝนนี้ถ้าเผื่อขับรถทางไกลนะ ด้วยความเร็วเกิน80นี่น้ำที่ท่วมขังตามถนนตามแอ่งน้ำนี่ครับมันจะเปลี่ยนสถานะจาก น้ำนี่กลายเป็นกระจกครับ ทำให้ล้อรถของเรานี่ไม่สามารถจับได้มันก็เกิดการลื่นไถลและก็จะทำให้เราเสียหลักนะครับ ลอยข้ามถนนได้ครับลอยข้ามเกาะหรือว่าแฉลบลงข้างทางได้เหมือนที่เคยเป็นข่าวที่เพชรบูรณ์ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหน้าฝนนี้อยากจะให้ท่านนี้ไปเปลี่ยนยางรถยนต์ครับ ไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับและก็รวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไม่พอนะครับยังเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อที่ท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับทั้งรมดำและก็ไม่รมดำ และมีหนำซ้ำยังสามารถซื้อ ยางรถยนต์นะครับในราคาเงินสดแต่ว่าสามารถผ่อนได้นานถึง10เดือนครับแม่จัดเต็มจัดหนักเลยนะครับแวะเวียนไปได้ที่ทางด้านถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ
อืม ครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าผมก็ไปใช้บริการอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนคุณฟังท่านใดนะครับมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องนี่เลยนะครับน้ำมันเหลืองตราต้นโพของแท้ต้องจากจังหวัดตราดนะครับเขาเป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาวทีเดียวนะครับเหยาะใส่มือจะผ้าเช็ดหน้าทาขมับและจมูกแล้วคุณจะโล่งทันทีนะครับที่สำคัญคือซื้อเป็นของฝากของต้อนผู้หลักผู้ใหญ่ถูกใจทีเดียวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านลุงทวี5แยกวารินนะครับหน่วยงานห้างร้านอยากซื้อไปจำหน่ายนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับ090 370 1013และก็0817908442ครับ
ส่วนทางด้าน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบิน หรือว่าจะเป็นสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็รื่นทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากและก็ได้รับรางวัลมาอย่างมากมายในต่างประเทศด้วยครับ